พูดถึงคำว่าโลหะหนักนะครับ ก็คือสิ่งซึ่งมีน้ำหนักหนักกว่าน้ำครับ เกิน ห้า เท่าเราเรียกโลหะหนัก แต่มันมีทั้งแบบเป็นพิษและไม่เป็นพิษ ตัวที่เป็นพิษนะครับ อย่างเช่นปรอท ตะกั่ว สารหนู ส่วนที่ไม่เป็นพิษอย่างเช่นนะครับ แมกนีเซียม แคลเซียม บางคนถามว่าคุณได้สารพิษไหม คุณได้โลหะหนักไหม ถามว่าคุณทานปลาไหม ในน้ำนะครับ ไม่ได้ว่ามีแต่น้ำสะอาดมันมีโลหะหนักปนเปื้อน ผัก มียาฆ่าแมลง มีปุ๋ยเคมี มียาฆ่าหญ้า สมัยนี้มี พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นแหละครับโลหะหนัก สารพิษโลหะหนักเนี่ยมันทำให้เซลล์เราเสื่อมครับ แก่เร็ว อย่างเช่นไตเสื่อม ตับเสื่อม หัวใจเสื่อม สมองเสื่อม คือความเสื่อมเกิดขึ้น ทำให้เซลล์เกิดการกลายพันธุ์ มะเร็งจะถามหา เพราะฉะนั้นเหล่านี้แหละครับคืออันตรายของโลหะหนักที่เป็นพิษ ถามว่าทำไมเราต้องล้างสารพิษโลหะหนัก เราอยากจะป้องกันโรคไหมล่ะครับ เราอยากแข็งแรงไหมล่ะครับ หรือเราอยากรอให้ป่วยก่อน ถ้าเราไม่อยากรอให้ป่วยก่อน เราต้องล้างสารพิษออก เพราะเราไม่อยากเป็นมะเร็ง เราไม่อยากเส้นเลือดอุดตัน เราไม่อยากสมองเสื่อม ไตเสื่อม ถูกไหมครับ งั้นการล้างสารพิษ จึงมีความสำคัญไงครับ แล้วเราจะล้างสารพิษโลหะหนักได้ยังไง เราต้องรู้จักคำว่า คีเลชั่น ครับ คีเลชั่น คือการเอาสารซึ่งมีคุณสมบัติดูดจับโลหะหนักเพื่อพาออกจากร่างกายครับ นั้นประโยชน์ก็จะทำให้สารโลหะหนักเนี่ยออกจากร่างกาย ป้องกันโรคของความเสื่อมทั้งหลาย ป้องกันมะเร็ง ป้องกันหลอดเลือดอุดตัน นี่แหละครับประโยชน์ของ คีเลชั่น การทำ คีเลชั่น สูตรเฉพาะบุคคลก็คือการปรับสูตร คีเลชั่น เนี่ยให้เหมาะกับสารพิษที่อยู่ในแต่ละคนไงครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะทำ คีเลชั่น ทุกคนควรจะได้รับการตรวจ อย่างเช่นการตรวจเลือดครับ หาโลหะหนัก จะได้ทราบว่าแต่ละคนเนี่ยมีโลหะหนักชนิดไหน แล้วเราก็จะได้มาวางแผนครับว่าเราจะใช้สูตร คีเลชั่น เฉพาะบุคคลนั้นด้วยสูตรไหนดีครับ คีเลชั่นทำได้ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงครับ อยู่ใกล้กับสารเคมี คนไหนมีเบาหวาน มีความดัน มีโรคอ้วน มีคอเลสเตอรอลสูง ยิ่งเสี่ยงเส้นเลือดอุดตัน คนไหนมีความเสี่ยงเรื่องมะเร็ง ยิ่งต้องทำคีเลชั่น นั้นจะได้ไอเดียนะครับว่าใครควรทำ